ครับทีนี้ในส่วนของ TGI เองนะครับเราก็ได้มีการศึกษาค้นคว้าถึงวิธีการที่ สะดวกและก็ปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็โดยมีการ ค้นคว้าและวิจัยผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรนะครับคือ กากชาตัวนี้เองเนี่ยนะครับมันเป็นผลิตขึ้นมาจาก พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นทางพี่น้องทางแถวเชียงใหม่เชียงรายหรือสันป่าตองแถวนั้นเนี่ยจะเรียกเป็นใบเมี่ยงจะเรียกเป็นต้นเมี่ยง นะครับคือเป็นตระกูลของชาป่าพวกคาเมเลียเนี่ย แต่ว่าไอชาตัวนี้ครับสมัยก่อนนั้นก็คือพี่น้องทางเหนือเนี่ย พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยก็จะเอา ใบของไอชาป่าตัวนี้มานึ่ง นะครับแล้วก็ มาเคี้ยวมานึ่งกับเกลือแล้วก็เคี้ยวแทนหมาก นะครับทำให้ฟันสะอาดขับพยาธิอะไรเงี้ยนะครับทางเราก็ได้นำไอ้ตัวนี้เนี่ยมาวิจัยนะครับมาค้นคว้าแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ นะครับเป็นสมุนไพรกำจัดหอยเชอรี่นะครับตาวาฬน้ำเงินนะครับในรูปแบบซึ่ง มีทั้ง เป็นชนิดเม็ดชนิดผงนะครับเพราะว่าไอ้ตัวกากชาตัวนี้ครับของเขาเองเนี่ยเขาจะมีเป็นสารสมุนไพรที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มาก นะครับถ้าแต่เดิมนั้นในหมู่ ปู่ย่าตายายเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นสมุนไพรประเภทฝาดสมาน หมายถึงว่ามีฤทธิ์ฝาดทีนี้ไอ้ตัวมีฤทธิ์ฝาดเนี่ยครับมันจะส่งผล กับสัตว์ซึ่ง มีเมือกทุกชนิด นะครับแล้วก็นำตัวนี้มาใช้ในการกำจัดหอยเชอรี่ เพราะว่าเวลา กากชาตัวเนี้ย ถ้ามันละลายน้ำแล้วเนี่ยเขาจะให้สารชนิดหนึ่งซึ่งทางวงการวิทยาศาสตร์เรียกว่าสารซาโปนิน ฤทธิ์ของซาโปนินในกากชาเนี่ยก็จะสามารถฆ่าหอยเชอรี่ได้ นะครับสำหรับตัวกากชาเองเนี่ย มันก็จะมีสรรพคุณนอกจากฆ่าหอยเชอรี่ได้เนี่ยจะยังเป็นปุ๋ย นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยที่จะ สร้างความสมบูรณ์ให้กับดินเพราะแต่เดิมนั้นกากชาเนี่ย นอกจากที่จะเอามาทำฆ่าหอยเชอรี่ได้แล้วเนี่ยนะครับคุณสมบัติอีกประการหนึ่งของกากชาก็คือกำสามารถที่จะจับโลหะหนัก ในน้ำได้นะครับในกรณีซึ่ง พี่น้องเกษตรกรซึ่ง นาแปลงไหนซึ่งข้าวมันไม่เดินรากมันไม่เดินเนี่ยครับหรือว่าเวลาเรามองเราจะสังเกตจะมีน้ำไหลออกจากคันนาที่เป็นน้ำสีสนิมพวกนี้ครับ กรณีนี้ถ้าไอ้สีสนิมพวกนี้ลงมาในนาข้าวปั๊บ มันจะทำให้สภาพของดินบริเวณนั้นเนี่ยเสียหายไปข้าวก็จะไม่เจริญเติบโตก็จะเป็นรากลอยนะครับไม่กินปุ๋ย ถ้าเราใช้กากชา วาฬน้ำเงินตัวนี้นะครับใส่ไปนะครับก็สามารถที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นได้นะครับนอกจากการฆ่าหอยเชอรี่แล้วนะครับทีนี้ว่า โดยทั่วไปในตัวของกากชาเนี่ยมันจะมีอยู่ คุณภาพที่ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับตั้งแต่เป็นกากชาที่ เริ่มนำเข้ามาจาก ประเทศจีน นะครับนำเข้ามาในสภาพซึ่งยังหยาบๆอย่างนี้นะฮะเราก็มาทำโม่ใหม่มาอบนะครับคัดเลือกคุณภาพ นะครับคัดเลือกคุณภาพให้มันดีนะครับ อบให้ความชื้นเนี่ยลดน้อยลงจากนั้นเนี่ยนำตัวซึ่ง คัดคุณภาพเรียบร้อยบดให้ละเอียดมาอัดเป็นเม็ด นะครับมาอัดเป็นเม็ดเพื่อสะดวกในการหว่านนะครับเพราะว่า บูเวลของ TGI เนี่ยนะครับเราจะเป็น ชนิดเม็ดนะครับอัดเหมือนกับอาหารหมูเนี่ยฮะเหมือนกับอาหารหมูอาหารไก่พวกนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็น แท่งเล็กๆอย่างเงี้ยซึ่งจะสามารถที่จะใส่เครื่องก็ได้ นะครับใช้เครื่องพ่นเมล็ดข้าวเนี่ยครับหว่านได้นะครับงั้นประสิทธิภาพในการฆ่าหอยเชอรี่ของบูเวลเนี่ยครับจะดีกว่าสารเคมีมันจะดีกว่ายังไงครับคือสารเคมีที่ใช้ในการกำจัดหอยเชอรี่เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นพวกเหยื่อพิษ ก็คือเวลาหว่านไปหอยเชอรี่มากินถึงตาย ถ้าไม่กินก็ไม่ตายแต่ว่าตัวกากชาของบูเวลตัวนี้ครับพอหว่านไปปั๊บเขาจะละลายน้ำนะครับเหมือนกับเวลาชาที่เราชงกินทั่วไปนะครับพอละลายน้ำเป็นสีน้ำตาลปั๊บเนี่ยน้ำนี่จะซึมลงไปใต้ดิน นะครับโดยธรรมชาติของหอยเชอรี่เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าเราเห็นอยู่ข้างบน3ตัวนะครับข้างล่างจะมีอีก7ตัว งั้นถ้าใช้สารเคมีฆ่าเนี่ยมันก็จะฆ่าได้เฉพาะไอ้3ตัวข้างล่างเท่านั้นเองแต่ถ้าใช้เป็น กากชาของบูเวลเนี่ยครับพอเราใส่ลงไปปั๊บมันละลายน้ำน้ำเนี่ยจะซึมลงไปใต้ดินนะครับไปฆ่าหอยเชอรี่ที่อยู่ใต้ดินอีกนะครับซึ่ง ก็จะ จากผลการวิจัยของเราแล้วเนี่ยนะครับก็จะฆ่าหอยเชอรี่ได้อยู่ประมาณสัก 80-85% นะครับให้ผลดีกว่าสารเคมี และที่สำคัญก็คือกากชาตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม นะครับไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกรนะครับไม่เป็นอันตรายต่อกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าใช้ในอัตราที่เรากำหนดในตัวนี้ ครับงั้นตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมีประโยชน์ นะครับต่อพี่น้องเกษตรกร มากทีเดียวตัวหนึ่งนะครับสะดวกปลอดภัยใช้ง่ายนะครับไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม